สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือนาฬิกา Luminox น้ำเข้ามาโอ้โหสภาพนี้แบบว่า ยับเยินมาเลยนะครับ น้ำเข้าแบบนี้นะครับ สาเหตุเนี่ยมันเกิดจาก 1 เลยนะครับ อาจจะเข้าที่ยางกันน้ำฝาหลังนะครับ 2 อาจจะเข้าที่ยางกันน้ำของเม็ดมะยม 3 อาจจะเข้าที่ ยางขอบกระจกนะครับ แล้วใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ มาปรึกษาผมได้เลยนะครับ แล้วทีเนี้ยวิธีการแก้ปัญหานะครับ เราจะแก้ยังไงดูคลิปผมให้จบนะครับ รับรองได้เลยว่า Luminox ของคุณจะใช้งานได้ดีขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือสภาพเครื่องหลังจากที่น้ำเข้านะครับ พอเราเปิดออกมาเอาไดร์เป่าให้แห้งก็เห็นสภาพแบบนี้เลยครับผม โอเค มาเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ ข้อแรกเลยที่ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปคือ น้ำอาจจะเข้าที่ขอบกระจกได้นะครับ อย่างเคสนี้เนี่ยเป็นกรณีหนึ่งที่กระจกมันร้าวมันแตกนะครับ นี่นะครับ บางคนแตกเยอะมันก็จะ เข้าไปได้นะครับ ที่ขอบกระจกนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมรวบรวม Luminox ประมาณ 10 กว่ารุ่นนะครับ ผมถ่ายภาพไว้แล้วก็เอามาตัดเอามาต่อให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ต่อมาเป็น 3 เรือนนี้นะครับ 3 เรือนนี้เนี่ย เพื่อนๆเอามาเปลี่ยนถ่านนะครับ เปลี่ยนถ่านแล้วทุกครั้งที่เปลี่ยนถ่านเนี่ยเราต้องเปลี่ยนยางกันน้ำฝาหลังด้วยนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเวลาเพื่อนๆมี Luminox นะครับ ตอนแรกมันใช้งานได้ดีถูกไหมพอหลังจากนั้นเอาไปให้ช่างเปลี่ยนถ่าน พอช่างเปลี่ยนถ่านปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นน้ำเข้านะครับ ก็มีเยอะนะครับ แต่สำหรับคนที่จะมาเปลี่ยน Luminox กับผมเนี่ยเปลี่ยนถ่านนะครับ ผมจะแนะนำให้เปลี่ยนยางกันน้ำฝาหลังด้วยทุกครั้งนะครับ หรือบางคนเนี่ยผมลองสังเกตดูแล้วว่าควรจะเปลี่ยนยางกันน้ำที่เม็ดมะยมด้วยก็มี เพราะว่า Luminox เนี่ยเราต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเรือนเขาเนี่ยทำมาจากคาร์บอนนะครับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แต่ในภาษาช่างเนี่ยเขาจะเรียกว่าตัวเรือนพลาสติก พอตัวเรือนพลาสติกนะครับ บางครั้งเนี่ย มันก็จะสึกได้นะครับสึกในที่นี้คืออาจจะสึกจากการใช้งานของเราเช่นเม็ดมะยมนะครับ เราดึงบ่อยๆนะครับ พอดึงบ่อยๆปุ๊บปอกมันก็จะหลวมก็จะแตกได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านาฬิกาไม่ว่าจะเป็นเรือนเหล็กนะครับ หรือเรือนพลาสติกนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีของ Luminox คือมันเบาถูกไหมครับ แต่หลังจากที่เราใช้ไปประมาณสัก บางคนใช้ไป 5 ปี บางคนใช้ไป 10 ปีเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับ สมมุติว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยอย่างพวกยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาจะใช้นาฬิกาพลาสติก หรือนาฬิกาคาร์บอนเนี่ยเขาใช้ไม่นานนะประมาณ 3 ปี 5 ปีเขาซื้อใหม่แล้ว แต่คนไทยเป็นเมืองร้อนแล้วอยากใช้สมบุกสมบันเนาะเราก็อยากจะให้มันใช้งานนานๆ เราก็เลยอยากจะมาดูแลรักษาแบบนี้นะครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ ยางกันน้ำนะครับ จะมียางกันน้ำอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเม็ดมะยม เวลาผมแกะออกมาเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนยางกันน้ำที่เม็ดมะยมด้วยนะครับ ถ้าใครมาเปลี่ยนถ่านนะ ผมจะแนะนำให้เปลี่ยนยางกันน้ำใหม่ ที่ฝาหลังแล้วก็เปลี่ยนยางกันน้ำเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็ใช้ถ่านสวิตช์ด้วยนะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยค่าทำนะครับ ถ้าเปลี่ยนยางกันน้ำเปลี่ยนถ่านอะไรพวกนี้นะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 900 บาทนะครับ 900 บาทนี่คือ full option เลยครับ เปลี่ยนยางกันน้ำฝาหลังกับยางกันน้ำเม็ดมะยม แล้วก็เปลี่ยนถ่านสวิตช์แท้ให้ด้วยนะครับ รับประกันปีหนึ่งนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าบางครั้งเนี่ยนาฬิกา Luminox เนี่ย ฝาหลังมันชอบโก่งนะครับ เพราะถ้าเกิน 10 ปีนะ ฝาหลังมันจะโก่งนะครับ แล้วบางทีเนี่ยเวลาไขไปเนี่ยโอกาสที่ฝาหลังจะแตกก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะถอดฝาหลังเองนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ไขควงแฉกถอดเบาๆแล้วไขเบาๆด้วยนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ยเราเปิดฝาหลังเองหรือไปให้ช่างเปิด ช่างบางคนปิดแรงเกินไป ฝาหลังของเพื่อนๆก็จะแตกได้เพราะแตกปุ๊บน้ำก็จะเข้าได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาภาพยางกันน้ำเม็ดมะยมให้ดูนะครับ นี่อันนี้คือยางกันน้ำเม็ดมะยมเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยเวลาเราดึงเข้าดึงออกนะครับ ดึงบ่อยๆ ปรับเวลาบ่อยๆ ยางตัวนี้มันจะเสื่อมมันจะสึกนะครับ แล้วน้ำก็จะเข้าได้นะครับ เหมือนภาพแรกที่ผมให้ดูเลยนะครับ ภาพแรกตัวนี้เลยโอ้โหแบบเข้ามากระจายเลย แต่ตัวเนี้ยผมส่งงานซ่อมไปนานแล้วล่ะ เพื่อนๆเขายกเครื่องใหม่นะครับ ยกเครื่องใหม่ก็ได้เครื่องใหม่กริบเลยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นภาพหลังจากทำแต่ไม่ใช่เรือนแรกนะ แต่เรือนแรกเนี่ยลืมถ่ายรูปไว้ ขอโทษทีลืมถ่ายรูปไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนอื่นที่ผมถ่ายไว้เนาะ Luminox นะครับ Luminox เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าทหารเนาะสวมใส่เยอะมาก เพื่อนๆหรือลูกค้าผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นทหารเป็นตำรวจเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ใช้ Luminox ขนาดลุงตู่ยังเคยใช้เลยนะ อดีตนายกเนี่ย เคยมีคนบอกว่าลุงตู่เนี่ยเขาใช้ Luminox ด้วยนะ มีคนเคยเห็นแต่ผมพยายามหาภาพไม่เจอนะลุงตู่อันนี้คือยางกันน้ำฝาหลังนะครับ มันเป็นอย่างนี้เนาะโอ้ช่วงนี้ก็คุยเรื่องการเมืองนิดนึงครับขอโทษทีเพราะว่าช่วงนี้กำลังจะเลือกนายกกันใช่ไหมไม่รู้ประเทศไทยใครจะได้เป็นนายกนี่ อันนี้คือยางกันน้ำฝาหลังนะครับ ผมเปิดออกมานะครับโอ้โหเห็นคราบกาวเต็มเลย คราบกาวนะครับ หรือว่าซิลิโคนเนี่ยแต่เพื่อนๆอย่าไปว่าช่างนะ ช่างบางคนเขาใส่มาจริงๆ Luminox เพราะฝาหลังมันเก่าแล้วมันโก่งนะครับ นี่เหมือนอย่างเรือนนี้เห็นไหมผมซูมให้ดูเลยนะครับว่าฝาหลังแตกอันนี้คือถ่ายจากข้างหลังมันนะพอหงายออกมาปุ๊บเนี่ยฝาหลังมันแตกนะครับ ช่างเขาก็อาจจะใส่ซิลิโคนให้นะครับ บางครั้งเนี่ยเพื่อนๆมาร้านผมผมก็จะบอกตรงๆว่าจะต้องใส่เพราะน้ำมันเข้านี่ อันนี้ก็คือยางกันน้ำ ฝาหลังนะครับ ด้านหลังคือยางกันน้ำใหม่เนี่ยนะครับผม ที่เราจะมาใส่ Luminox ของเรานะครับ แล้วถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ส่งนาฬิกามาให้ผมซ่อมได้นะครับ ส่งมาทางไปรษณีย์หรือเคอรี่ก็ได้นะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ ไลน์ร้านก็จะใส่สัญลักษณ์แอดก่อนนะครับ @watch2v นะครับหรือว่า watch2v นะครับแล้วเบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์โทร 081-398-3702 ทวนนะครับ 081-398-3702 โทรมาปรึกษาฟรีได้นะครับขอย้ำนะครับว่าโทรมาปรึกษาได้ฟรีเลยนะครับหรือใครจะ Facebook มาหาผมก็ได้นะ Facebook เพจผมก็ชื่อ watch2v นะครับหรือว่า watch2v รับซ่อมนาฬิกาพิมพ์ใน Facebook จะเจอเลยครับ โอเคมาอันนี้คือภาพที่ยังไม่มียางกันน้ำนะครับเห็นไหมครับว่าผมถอดออกมา มันจะไม่มียางกันน้ำที่เม็ดมะยมนะครับ แต่ยางกันน้ำเวลาเราจะใส่นะครับเราต้องใช้รุ่นของมันนะครับเวลาใส่เนี่ยผมจะเอาใส่เข้าไป แล้วผมก็จะลองเทสดูก่อนว่ามันดึงแล้วมันแน่นไหมนะครับบางทีอาจจะเอาให้มันแน่นกว่าเก่าก็มีนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นยางกันน้ำหรือใครอยากจะเปลี่ยนกระจกก็มีนะก็เปลี่ยนกระจกใหม่นะครับหรือบางคนเนี่ยเครื่องเสียนะเครื่องเสียจริงๆก็ยกเครื่องใหม่เลยจะดีกว่านะครับแล้วเครื่องเนี่ยก็จะใช้เครื่องเหมือนเดิมเลยนะใช้เครื่องลอนด้าของสวิตเลยครับคือครั้งเดียวเนี่ยจบเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นยางกันน้ำนะครับแล้วการยกเครื่อง Luminox เนี่ยข้อดีของเขาคือเราไม่ต้องซ่อมจุกๆจิกๆนะครับถ้าเป็นเครื่อง Luminox ที่เป็น3เข็มนะครับ3เข็มเนี่ยค่าทำจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 นะครับพร้อมเปลี่ยนยางกันน้ำนะพร้อมยางกันน้ำพร้อมทำกันน้ำอะไรต่างๆเบื้องต้นนะครับขอย้ำนะครับว่าทำเบื้องต้นนะ ส่วนถ้าเป็น Luminox ที่เป็นจับเวลาได้ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น6เข็มเนาะมีเข็มเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะใช้เครื่อง Ronda เหมือนกันนะครับ Ronda เป็นเครื่องสวิตช์นะครับ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาทพร้อมเปลี่ยนยางกันน้ำเลยนะครับคือกิฟเลยครับ แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็จะรับประกันให้1ปีเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพเครื่อง6เข็มจะเป็นสีทองนะครับ นี่บางทีก็เป็นสีทองบางทีก็เป็นสีเงินนะครับก็แล้วแต่รุ่นของ Luminox ของเพื่อนๆนะครับ โอเคคลิปนี้นะครับใครดูจนจบคลิปผมก็ขอบคุณมากนะครับนี่เวลาเป็นถ่านลืมบอกเลยใช้ถ่านสวิตช์แท้นะครับสวิตช์จะเป็นสวิตช์ของ เลเนต้านะครับเลเนต้าก็เป็นแบรนด์ถ่านนาฬิกาที่ใช้กับนาฬิกาสวิตช์ทั่วๆไปเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า Luminox เขาไม่ได้มีโรงงานเครื่องเป็นของตัวเองนะครับเขาใช้เครื่องลอนด้าของสวิตนะครับ โอเคเพื่อนๆประมาณนี้เนาะใครที่มีปัญหานาฬิกา Luminox น้ำเข้าก็ขอให้นึกถึงร้าน Watch2we เลยนะครับจริงๆแล้วผมมารับซ่อมนาฬิกาทุกแบรนด์แหละครับแต่ Luminox เนี่ย ปัญหาเยอะนะครับเพราะว่า ไปซ่อมร้านอื่นมาแล้วเกิดปัญหาก็กลับมาหาผมนะครับผมก็เคลียร์ให้ทุกกรณีเลยนะครับแต่ทุกครั้งเวลาผมรับงานผมจะบอกก่อนเลยว่าเรือนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับใส่ล้างมือได้เรือนนี้ ทำเสร็จแล้วใส่ว่ายน้ำได้ ผมจะแจ้งก่อนทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่า Luminox ต้องย้ำกันอีกครั้งว่าตัวเรือนเขาทำจากพลาสติกนะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็อาจจะสึกได้ก่อนได้ เราใช้โหบางคนใช้เป็น 10 กว่าปี 20 ปี มันก็คุ้มแล้วเนาะมันไม่เหมือนนาฬิกาเหล็ก แต่นาฬิกาเหล็กข้อเสียมันคือสนิมกินถูกไหมแต่นาฬิกาที่เป็นพลาสติก ข้อเสียคือมันจะแตกมันจะกร่อนนะครับ ก็มีปัญหาได้นะครับ แต่ คนที่จะซ่อม Luminox ผมก็เข้าใจว่ามันคือเรือนแห่งความหลัง มันคือเรือนแห่งความรักนะครับ บางคนเนี่ยแฟนซื้อให้ก็อยากจะเก็บไว้นะครับ โอเค วันนี้ผม Watch2we ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ผม Watch2we ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ